นครสวรรค์ เมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตั้งอยู่ระหว่างภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน หรือที่รู้จักกันในนาม ปากน้ำโพ เป็นจังหวัดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย นครสวรรค์เป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญของภาคเหนือตอนล่าง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 237 กิโลเมตร เป็นจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคเหนือ การเดินทางนับได้ว่ามีความสะดวก มีรถโดยสารประจำทางหลากหลายบริษัท รวมถึงรถตู้โดยสารจากกรุงเทพสู่นครสวรรค์และจังหวัดอื่นอย่างสะดวกสบาย นครสวรรค์มีสถานีรถไฟถึง 15 สถานี ออกเดินทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงทุกวัน
คุณเคยลองถามตัวเองดูไหมว่า จริง ๆ แล้วเราคนไทย อยากเห็นอนาคตของประเทศไทยเป็นอย่างไร อนาคตที่ดีเกิดขึ้นได้จากการวางแผนในวันนี้ นั่นจึงเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มีเป้าหมายให้ประชาชนมีความสุข มีความปลอดภัย มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรม และส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และยังเป็นภาพฝันของประเทศไทยที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และก่อให้เกิดความอยู่ดีมีสุขแก่คนไทย ดังนั้นงบประมาณต่างๆ จึงถูกจัดสรรตามการดำเนินงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง ให้ทิศทางการพัฒนาเป็นไปในทางเดียวกัน เพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้าของคนไทยและประเทศไทย ดังนั้นต้องใช้ความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนด้วย ให้ทุกส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศไทยร่วมกัน และนำประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป
นายประดิษฐ์หลวงจอก พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ และพัฒนาการอำเภอ นักวิชาการพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ขับเคลื่อนกิจกรรม งานพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2563 การดำเนินงาน ระบบความสำเร็จของนวัตกรรม ตามตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย การประเมินผลการปฏิบัติราชการ ปีงบประมาณ 2563 กรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน โดยส่งเสริมการดำเนินโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ด้วยหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนทั่วประเทศ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในระดับครัวเรือนและชุมชน โดยเน้นการพึ่งตนเองและความสามัคคีของคนในชุมชน เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ของบุคคลต้นแบบในการดำเนินงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ได้กำหนดตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ด้านการใช้นวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โดยได้จัดประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ได้แก่ ผู้อำนวยการกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอ และนักวิชาการพัฒนาชุมชน เพื่อกำหนดแนวทางการใช้นวัตกรรมในการแก้ไขปัญหา ซึ่งที่ประชุมกำหนดแนวคิดการพัฒนานวัตกรรม ในเรื่องระบบสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจังหวัดนครสวรรค์ กระบวนการดำเนินงานในการพัฒนานวัตกรรม 1. การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงาน 2. แต่งตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนและทีมปฏิบัติการ 3. จัดทำแผนปฏิบัติการ 4. กำหนดประเด็นการพัฒนา 5. การออกแบบเครื่องมือจัดเก็บข้อมูล 6. การจัดเก็บข้อมูลและจัดทำทะเบียน 7. การทบทวนและตรวจสอบข้อมูล 8. การแปลงข้อมูลสู่สารสนเทศ 9. การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ 10. การสรุปประมวลผลและขยายผล 11. การเขียนรายงานผลการพัฒนา ผลผลิตและผลลัพธ์จากการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม มีการประชาสัมพันธ์ความสำเร็จผ่านช่องทางสื่อ ได้แก่ Facebook YouTube และเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ เกิดเครือข่ายการพัฒนาผู้นำต้นแบบ ทีมผู้นำอาสาพัฒนาบ้านเกิด จังหวัดนครสวรรค์ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดนครสวรรค์ มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน 247,391 คน ประเภทองค์กร จำนวน 2,062 องค์กร ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอย่างสม่ำเสมอ นวัตกรรม เครื่องมือที่ใช้ในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก่อนเป็นหนี้ มีการตรวจสอบความเป็นไปได้ของโครงการ มีหลักเกณฑ์พิจารณาการอนุมัติโครงการดังนี้ ความพร้อมของโครงการ ความรู้ ความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพเดิมมาก่อน วัตถุประสงค์ของโครงการอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของกองทุนและเหมาะสมกับวงเงินกู้ ความสามารถในการชำระคืน ความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ได้รับ มีตลาดรองรับผลผลิต ผลการดำเนินงานของกลุ่ม ข้อมูลของกลุ่มกรณีเป็นกลุ่มใหม่ ขณะเป็นหนี้ ก่อนทำสัญญาเงินกู้ มีการชี้แจงทำความเข้าใจสมาชิกได้ที่รับการสนับสนุนเงินกู้ ได้แก่ การนำเงินไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ การจัดทำรายงานส่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ การชำระหนี้ วิธีการ และช่องทางการชำระหนี้ การดำเนินการกับลูกหนี้ หากไม่ชำระหนี้หรือชำระไม่ตรงตามกำหนดในสัญญา ส่งเสริมให้สมาชิกสตรีมีการออมเงินเป็นรายเดือน เพื่อเตรียมความพร้อมในการชำระหนี้ ส่งเสริมให้จัดทำประกันความเสี่ยงให้กับสมาชิกในกรณีเสียชีวิตเพื่อไม่ให้เป็นภาระในการชำระหนี้ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียน จัดส่งหนังสือแจ้งเตือนก่อนครบกำหนดชำระหนี้ ใช้ข้อมูลจากระบบซาร่าในการตรวจสอบสถานะลูกหนี้ หลังเป็นหนี้ค้างชำระ ส่งหนังสือทวงถามให้ลูกหนี้มาชำระหนี้ จัดกลุ่มลูกหนี้ค้างชำระเพื่อสะดวกต่อการดำเนินงาน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมกับคณะอนุกรรมการ คณะทำงานขับเคลื่อน ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน หากลูกหนี้ยังไม่มาติดต่อขอชำระหนี้ หรือขอรับสภาพหนี้ ให้นำเรื่องเข้า อกสอ. เพื่อขอมติส่งเรื่องให้ อกสจ.ดำเนินการตามกฎหมาย นักวิชาการผู้รับผิดชอบระดับจังหวัด ติดตามเพื่อทราบเจตนาของสมาชิกผู้กู้ โดยการลงพื้นที่พบปะพูดคุย และเสนอแนวทางในการหาทางออกร่วมกันที่สามารถปฏิบัติได้ในกรณีที่สมาชิกให้ความร่วมมือ ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานกับลูกหนี้ค้างชำระที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การเบิกจ่ายงบประมาณปี 2563 งบบริหารเบิกจ่ายแล้ว 3,123,806 บาท 82 สตางค์ คิดเป็น
94.32% งบอุดหนุน อนุมัติจำนวน 39 โครงการ เป็นเงิน 5 ล้านบาท งบเงินทุนหมุนเวียน อนุมัติจำนวน 129 โครงการ เป็นเงิน 21 ล้านบาท การบริหารจัดการหนี้ ปี 2563 มีหนี้ทั้งหมด 13,506,278 บาท ชำระคืนแล้ว 10,084,185 บาท 78 สตางค์ คิดเป็น 74.66% อยู่ในลำดับที่ 41 ของประเทศ ปี 2556 ถึงปี 2557 มีหนี้ค้างชำระ 23,116,131 บาท 50 สตางค์ ชำระคืนแล้ว 3,289,978 บาท 23 สตางค์ รับสภาพหนี้ 16,751,957 บาท 75 สตางค์ ดำเนินคดี 2,294,143 บาท คิดเป็นร้อยละของการบริหารจัดการหนี้ 96.64% อยู่อันดับที่ 16 ของประเทศ การลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ และอัตราดอกเบี้ยผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ณ วันที่ 21 มกราคม 2563 มีผู้ประสงค์มาแสดงตนและปรับโครงสร้างหนี้ตามประกาศจำนวน 385 โครงการ มาตรการชั่วคราวพักชำระหนี้ให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรณีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นการแบ่งเบาและช่วยเหลือสมาชิกลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้รับผลกระทบ โดยพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา 12 เดือน ให้กับสมาชิกลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีหนี้หรือหนี้ค้างชำระที่ถึงกำหนดชำระในห้วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 มีผู้ประสงค์ยื่นเอกสารจำนวน 335 โครงการ การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุน ประเภทบุคคลธรรมดาและประเภทองค์กร มีการประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสตรีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยการลงพื้นที่ในกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่และอำเภอเคลื่อนที่ ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นจำนวน 5,364 คน การขับเคลื่อนโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การดำเนินโครงการให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับทราบ มีสมาชิกเข้าร่วมปลูกผักปลอดภัยจำนวน 17,024 คน มีการจัดตั้งกองทุนสตรี กองทุนเมล็ดพันธุ์จำนวน 15 กองทุน มีตลาดนัดแบ่งปันรัก พืชผักปลอดภัย เพื่อแลกเปลี่ยนพืชผักสวนครัวร่วมกันระหว่างสมาชิกในหมู่บ้าน ชุมชน ตำบล จำนวน 96 ครั้ง